มะเดี่ยวเรื่องเล่า
คืนนี้เป็นคืนที่สนุกสุดเหวี่ยงมาก ทั้งโรสและกายแทบจะไม่อยากจากกันเลย ประหลาดแท้ที่ทั้งคู่อยากอยู่ใกล้ชิดกัน ทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่กี่ชั่วโมง จากการแนะนำของเพื่อนๆที่ชวนกันไปปาร์ตี้วันเกิดที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่ม ก่อนจะมาสุดเหวี่ยงกันต่อที่คลับแห่งนี้ ทั้งเครื่องดื่มและเสียงเพลง รวมไปถึงการเต้นรำคลอเคลียกันตอนที่เต้นจังหวะสโลว์ โรสรู้ได้ทันทีว่ากายนั้นไม่ธรรมดา จากที่เธอสัมผัสกับเขา โดยมีเพียงแค่ชุดบางเบาเนื้อเนียนของเธอ กับกางเกงยีนเนื้อดีของเขาเท่านั้น ที่กั้นกลางระหว่างเนื้อหนัง ที่คุกรุ่นไปด้วยเพลิงตัณหา จนแทบจะระเบิดออกมากลางฟลอร์เต้นรำอยู่แล้ว เพื่อนๆลงความเห็นว่า สองหนุ่มสาวนั้นเหมาะสมกันแทบทุกอย่าง ไม่ว่าหน้าตา ฐานะและรสนิยม แต่ที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ เรื่องเซ็กนั้นจะเข้ากันได้ดีหรือเปล่า อย่างไรก็ตามเท่าที่เห็นอยู่ตอนนั้นก็พอจะเดาออกว่า ทั้งคู่คงไม่จบลงแค่ส่งกันที่หน้าบ้านเท่านั้นเป็นแน่ เมื่อทั้งกลุ่มจะแยกจากกันที่หน้าผับ โรสเลือกที่จะกลับกับกาย ซึ่งนั่นก็ไม่ทำให้เพื่อนในกลุ่มประหลาดใจ เพราะเดาจากท่าทางคลอเคลียกันในผับก็พอจะรู้ว่าทั้งคู่จะต้องไปจบลงที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ที่ที่เป็นส่วนตัวมากพอที่จะแสดงความต้องการบางอย่างระหว่างกันออกมาได้ในที่สุด บนรถของกาย หนุ่มหล่อสาวสวย บรรเลงบทจูบกันเร่าร้อน ทั้งๆที่รถวิ่งอยู่บนทางด่วนด้วยความเร็วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บ่อยครั้งที่กายบ่นว่า เขาแทบจะขับรถเป็นงูเลื้อย และมันคงเป็นงูที่เลื้อยด้วยความเร็วที่สุดในโลก เพราะในจังหวะสุขสมบางช่วงนั้น กายเผลอกระทืบคันเร่งจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ จนแตะไปที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยไม่รู้ตัว และบางช่วงดูเหมือนว่ากายเองก็แทบไม่รู้ตัวว่าเขาจะขับไปในทางไหน และจะทำอย่างไรต่อไป เพราะความสุขที่ได้จากปากอันเชี่ยวชาญของรถนั้น ทำให้เขาลืม นานแค่ไหนไม่รู้ที่รถหรูคันนั้นพาทั้งสองไปจนถึงซอยเปลี่ยว ที่ทั้งสองข้างทางมีแต่ต้นไม้ขึ้นรกครึ้ม ถ้าปากซอยไม่ปักป้ายคำว่าโรงแรม กายคงขับรถเลยซอยนั้นไปแล้ว จริงๆแล้วบรรยากาศแบบนี้ล่ะ ที่เป็นที่ต้องการของบรรดานักแวะโรงแรมทั้งหลาย ที่จะได้หาความสุขจากเรือนร่างของกันและกัน โดยที่ไม่มีใครจะมาทำตัวเป็นไอ้พวกตาสับปะรดเหมือนโรงแรมที่ตั้งอยู่ริมถนนใหญ่ทั้งหลาย ถนนที่นำไปสู่โรงแรมนั้นเป็นถนนปูน มันมีรอยร้าวบางแห่งตลอดเส้นทาง ทำให้กายต้องขับรถแบบย่องๆ หรือเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาไปตลอดทาง บางทีมีหลุมน้ำขัง และบางช่วงมีต้นหญ้าตลอดจนต้นไม้เล็กๆแซมขึ้นมาตามร่องปูน เมื่อเลี้ยวเข้าไปในโรงแรมไม่เห็นมีพนักงานมาบริการเหมือนที่อื่น และเมื่อกายเห็นมีช่องจอดที่ไม่มีม่านกั้น เขาจึงเสียบหัวรถเข้าไปทันที ก่อนที่จะประคองโรสซึ่งอยู่ในอารมณ์เร่าร้อนแบบเดียวกันกับเขาเข้าไปในห้องอย่างรวดเร็ว ตอนนั้นกายไม่สนว่าเด็กจะมาเรียกเก็บเงินค่าเช่าโรงแรมหรือไม่ เขาหน้ามืดตาลายกับเรือนร่างของโรสจนคิดว่าขอจัดการกับของสวยๆงามๆชิ้นนี้ก่อนก็แล้วกัน จากนั้นจะให้โลกถล่มนรกทลายอะไรก็ได้ทั้งนั้น และคงเหมารวมถึงการมาเคาะประตูเรียกเก็บเงินของที่แห่งนั้นด้วย เมื่อเข้าไปถึงในห้อง บรรยากาศแห่งความเร่าร้อนทางกามดำเนินไปตามธรรมชาติของมัน และเมื่อเสร็จสมอารมณ์หมายกันแล้ว ทั้งสองจึงมีเวลาเป็นของตัวเองบ้าง ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ โรสพูดเบาๆ ขณะกายนั้นอ่อนเพลียจนแทบไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้น หญิงสาวเดินฝ่าความมืดเข้าไปในห้องน้ำ โดยมีแสงไฟสลัวในห้องน้ำที่ตอนแรกก็สว่างดี ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นติดติดดำดับ ในขณะที่เธอเดินลงไปในอ่างอาบน้ำ จากแสงไฟติดบ้างไม่ติดบ้างนั้น โรสเห็นรอยช้ำเป็นจ้ำๆตามเนื้อตัวจากเนินอกไปจนกระทั่งปลายเท้า เธอนึกในใจว่ากายนั้นร้อนแรงเหลือเกิน เขากัดหรือขย้ำเธอเป็นจ้ำไปทั้งตัวเลย แต่นึกไม่ออกว่าตอนไหนกันแน่ หรือเป็นเพราะเธอเพลิดเพลินจนไม่รู้ว่าโดนกายขย้ำเธอจากหัวจรดเท้า แสงไฟสลัวติดติดดับดับทำให้มองเห็นเนื้อหนังตัวเองแล้วก็ตกใจอยู่บ้าง เมื่อลุกจากอ่างอาบน้ำมองไปที่กระจกก็แปลกใจตัวเอง ที่เห็นหน้าตาตัวเองที่เลอะเทอะไปด้วยเครื่องสำอาง เธอคิดว่าอาจจะเป็นเพราะฉากที่นัวเนียกันเมื่อสักครู่ ทำให้เครื่องสำอางเลอะเทอะไปหมดก็ได้ สงสัยต้องเลิกใช้เครื่องสำอางยี่ห้อนี้ซะแล้ว เพราะไม่ค่อยจะติดทนเลย แต่ที่แปลกๆไปก็คือ ทำไมเล็บหลุดง่ายจัง แค่มือไปกระทบกับอ่างล้างหน้าผิดจังหวะเท่านั้น เล็บนิ้วก้อยถึงกับเคลื่อนหลุดออกมา และให้ตายเถอะ โรสสามารถถอดเล็บนั้นออกมาได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่มีเลือดออกเลย เธอรู้สึกแย่ แต่ก็เหนื่อยและเพลียจากการกิจเมื่อครู่ จนแทบจะไม่อยากคิดเรื่องอื่น เธอเพียงต้องการจะนอนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แค่นั้นเอง แถมแสงไฟในห้องน้ำก็ติดติดดับดับ ทั้งสลัวจนไม่ค่อยเห็นอะไรนัก เธอจึงเปิดประตูห้องน้ำเอาไว้เพื่อให้แสงส่องเข้ามาบ้าง เพราะดีกว่าจะปล่อยให้มันมืดแบบนี้ โรสนอนหลับลงข้างหนุ่มกาย และไม่รู้ว่าตัวเองหลับไปได้นานแค่ไหน มาตกใจตื่นก็ตอนได้ยินเสียงกายโวยวายลั่นห้องน้ำว่าทำไมเนื้อตัวเขาถึงมีด่างดวงอะไรติดเต็มตัวไปหมด จากใบหน้าถึงหนังเท้าเลย เขาสงสัยว่าโรสเป็นโรคอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงเอาด่างดวงมาติดเนื้อตัวเขาไว้แบบนี้ ทั้งสองโต้เถียงกันไปมา ก่อนที่กายจะลากโรสไปยืนที่หน้ากระจกห้องน้ำ แล้วชี้ให้ดูที่หน้าตาลำคอและเนื้อตัวของเขา ที่มีรอยจ้ำเขียวๆไปทั่วตัว ตอนนั้นทั้งสองโทษกันไปโทษกันมา อารมณ์พิศวาสนั้นดูจะเหือดหายไปหมด หลังจากที่เห็นเนื้อตัวกันและกันในสภาพที่มีดวงดวงเขียวๆพรึบเต็มตัวทั้งคู่ แถมแสงไฟดวงเดียวที่พออาศัยได้จากห้องน้ำก็กระพร่องกระแพร่งติดติดดับดับ กายเปิดประตูห้องน้ำออกกว้างเพื่อให้แสงส่องเข้ามาในห้องนอนที่ทั้งคู่เพิ่งเปิดและปิดฉากสวาทไปเมื่อสักครู่ เขาลากตัวโรสไปยืนที่หน้ากระจกบานใหญ่ในห้องนอน และชี้ให้ดูเรือนร่างของกันและกัน สิ่งที่เห็นท่ามกลางแสงไฟที่ติดติดดับดับนั้น น่าตกใจยิ่งกว่าในห้องน้ำเสียอีก เพราะนอกจากเรือนร่างทั้งสองจะเต็มไปด้วยด่างดวงสีเขียว เป็นจ้ำๆแล้ว เนื้อหนังของแต่ละฝ่ายยังหลุดร่อนออกได้ง่ายๆหากสัมผัสแรงๆ โดยเฉพาะที่ข้อมือของโรสนั้น หนังหลุดเปื่อยยุ่ย ตอนที่ถูกกายกำข้อมือเดินไปส่องกระจก ส่วนกายนั้นเล็บหลุดติดเข้าไปในข้อมือของโรส จนเขาถึงกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง และที่น่าตกใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ใบหน้าของกายและโรสในกระจกนั้น เหมือนไม่ใช่ใบหน้าของคนทั้งสอง เพราะดูทรุดโทรม ดวงตาไร้อารมณ์ผมเผ้ายุ่งเหยิง และมีน้ำหยดลงมาเรื่อยๆจากปลายผมสู่หน้าผาก ขณะที่ทั้งคู่กำลังวิตกกับภาพสะท้อนของตัวเองนั้น จู่ๆก็มีชายหญิงอีกคู่หนึ่งโผล่ออกมาจากใต้เตียงในสภาพเปลือยเปล่า ทั้งคู่ ค่อยๆบุดออกจากใต้เตียงนั้น เสียงดังคลืดคราด คลืดคราด เพราะหลังขูดกับใต้ถุนเตียง ทั้งสองก็ยืนกอดจูบกันอย่างไม่อายกายกับโรส และเมื่อกายกับโรสหันไปมอง ก็เหมือนทั้งคู่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น หากแต่ตั้งหน้าตั้งตาบรรเลงเพลงพิศวาสกันอย่างไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น หากว่าในห้องนั้นไม่มีโรสและกาย สิ่งที่ไม่ธรรมดาเหนือกว่านั้นก็คือ ร่างทั้งสองนั้นค่อยๆเปลี่ยนจากร่างที่มีเนื้อหนังเต่งตึงอวบแน่นของฝ่ายหญิง ในขณะที่ร่างที่เต็มไปด้วยกล้ามเป็นมัดๆของฝ่ายชายนั้นก็กลายสภาพเป็นหนังที่หลุดร่อนออกไปเรื่อยๆ ก่อนจะเหลือแต่โครงกระดูกก่ายเกยกันอยู่บนเตียง เสียงกรีด โรสหวีดร้องด้วยความกลัว ในขณะที่กายร้องลั่นว่า ผีหลอก แล้วทั้งคู่ก็รีบคว้าเสื้อผ้าวิ่งออกมาจากห้องนั้นก่อนจะรีบกระโจนขึ้นรถขับรถออกไปทั้งๆที่ร่างยังเปลือยเปล่าอยู่อาศัยว่าตอนนั้นบรรยากาศมืดไปหมดจึงไม่รู้สึกอับอายอะไรทั้งนั้น กายจอดรถห่างจากโรงแรมนรกนั้นสักร้อยเมตรแล้วจึงรีบลงจากรถมาสวมเสื้อผ้าลวกๆรถก็ทำแบบเดียวกันอย่างรวดเร็ว จากนั้นจึงเร่งความเร็วออกสู่ถนนใหญ่ที่ยังคงมืดมิดไปทั่ว คืนนี้เป็นคืนที่แปลกบนถนนมีแต่หมอกปกคลุมไปทั่วทุกที่กายเปิดวิทยุในรถเพื่อตรวจสอบสภาพอากาศว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้แต่เขากลับตะลึงกับข่าวหนึ่งที่กระทบหูว่า พบแล้วสองหนุ่มที่ฉกทรัพย์จากรถของหนุ่มสาวที่ประสบอุบัติเหตุรถยนต์ตกหล่นจากทางด่วนลงไปในคลองข้างทางสองหนุ่มสารภาพว่านำโป๊ะไฟฉุกเฉินไปติดที่หลังคารถแล้วทำทีเป็นช่วยกู้ศพพอเห็นหนุ่มสาวที่ตายมีทรัพย์สินมีค่าบนร่างกายจึงนำศพออกไปจากที่เกิดเหตุแล้วปลดทรัพย์มูลค่ารวมกันหลายแสนบาท สุดท้ายจึงนำศพไปทิ้งไว้ในโรงแรมร้างแห่งหนึ่งย่านชานเมืองศพถูกทิ้งเอาไว้เกือบหนึ่งอาทิตย์จึงจับตัวคนร้ายได้ คนร้ายสารภาพจนหมดสิ้นและที่น่าแปลกใจก็คือเมื่อตำรวจไปตรวจพบศพในโรงแรมก็พบศพชายหญิงอีกคู่หนึ่งที่ถูกฆ่าหมกเอาไว้ที่ใต้เตียงในห้องนั้นด้วยสำหรับศพที่อยู่ใต้เตียงนั้นถูกทิ้งอำพรางคดีมานานเป็นปีแล้ว เมื่อดูจากสภาพศพที่เหลือแต่โครงกระดูก แหล่งข่าวนั้นได้แจ้งสถานที่เส้นทางและรถรุ่นที่จมน้ำที่เป็นรถของกายได้อย่างถูกต้องทั้งหมด ไม่จริงหรอก นั่นมันเป็นข่าวที่เชื่อถือไม่ได้ เอางี้นะ เดี๋ยวเรารีบทำบุญใส่บาตรกันดีกว่าจะได้พบแต่เรื่องดีๆกายบอกกับโรสขณะที่กำลังขับรถไปตามทาง กายเห็นพระภิกษุเดินอุ้มบาตรอยู่ข้างถนนพอดีจึงจอดรถเพื่อจะนำเงินไปทำบุญกับพระเพราะหาซื้อข้าวปลาอาหารไม่ทัน เมื่อร้องนิมนต์พระก็ปรากฏว่าพระหยุดห่างจากสองคนแล้วบอกว่า ไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะโยมทั้งคู่ อาตมาจะอุทิศส่วนกุศลให้ เรายังไม่ตายนะหลวงพ่อทำไมพูดแบบนั้นล่ะ กายกับโรสพูดขึ้นพร้อมกัน เนื้อหนังร่างกายโยมหลุดร่อนขนาดนั้น แสดงว่าจมน้ำตายมาหลายวันแล้วแต่โยมไม่รู้ตัวดูสิ น้ำท่วมเต็มพื้นนองไปหมดแล้ว เท้าของโยมทั้งสองก็ลอยไม่ติดพื้น ไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะ พระท่านพูดแค่นั้นก็เดินผ่านทั้งสองร่างนั้นไป กายและโรสเดินกลับไปที่รถและขับรถออกไปจากที่นั่นก่อนที่จะขับรถพุ่งลงไปในคลองที่อยู่ไม่ไกลกันนักอย่างตั้งใจ แล้วทุกอย่างก็ดับมืดลง จบลงแล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีเนื้อหา สิบแปด บวกปนอยู่บ้างแต่ก็มีข้อคิดเตือนใจ ให้มีความไม่ประมาทในการใช้ชีวิตอยู่เหมือนกันนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจแอดมินด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ